สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดึกหน่อยนะครับ เกือบเกือบตีสอง สว่างมานี้ก็จะเป็นกลางวันวันที่ สิบแปด กรกฎาคมทั้งวัน วันนี้นำข่าวความคืบหน้าช่วยชาวนานาปีมาเล่าให้ฟังครับ แล้วก็ช่วยชาวนาปรังไร่ละพัน รายละเอียดเป็นอย่างไรฟังทางนี้ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวไทยออนไลน์เขาได้ลงข่าวนี้เมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเมื่อวานนี้ครับ หัวข้อข่าวเขาบอกว่า สิบเจ็ด กรกฎาคม คณะอนุกรรมการนบข.ด้านการผลิต มีมติเห็นชอบจ่ายเงินช่วยชาวนา นาปี ปี หกแปดทับหกเก้า ไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ ใช้งบกว่า สี่หมื่น ล้านบาท ส่วนข้าวนาปรังไร่ละพัน ยังมีประเด็นพิจารณาเพิ่มเติม เตรียมส่งความเห็นให้นบข.พิจารณา รายละเอียดครับ นายอรรถกร สิริลัทยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธาน การประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติในวงเล็บนบข.ด้านการผลิต เปิดเผยว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบโครงการสนับสนุนข้าวบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า โดยจะสนับสนุนวงเงินจำนวน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อไร่นะครับ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุดก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท คาดว่าจะครอบคลุมเกษตรกรประมาณ สี่จุดหก ล้านครัวเรือน ใช้งบประมาณราว สี่หมื่น ล้านบาท ทั้งนี้มติจากอนุกรรมการจะถูกส่งต่อเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมใหญ่ของนบข.ต่อไป เพื่อให้ความเห็นชอบก่อนนำไปสู่การดำเนินการจริง สำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี หกแปดทับหกเก้า ซึ่งมีแนวคิดจะให้การสนับสนุนในอัตราไร่ละพัน ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ ครอบคลุมชาวนาที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ แปดแสนห้าหมื่น ครัวเรือน วงเงินที่ต้องใช้ เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาทนั้นยังไม่มีข้อยุติ เนื่องจากที่ประชุมยังมีความเห็นแตกต่าง และมีข้อถกเถียงในรายละเอียดของโครงการ โดยจะรวบรวมข้อเสนอทั้งด้านดีและด้านเสีย รวมถึงข้อมูลจำนวนผู้มีสิทธิ์ เพื่อส่งต่อให้ที่ประชุมนบข.พิจารณาทบทวนอีกครั้ง นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเปิดเผยว่า มีความกังวลอย่างยิ่งกับความล่าช้าในการพิจารณาโครงการช่วยเหลือข้าวนาปรัง เนื่องจากชาวนาหลายรายประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำและขาดทุนจากการจำหน่ายข้าวอย่างต่อเนื่อง พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งผลักโครงการเร่งผลักดันโครงการให้ได้รับการอนุมัติโดยเร็วเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร แม้การช่วยเหลือข้าวนาปีจะได้ข้อสรุปแล้ว แต่ในที่ประชุมผมยังได้เสนอให้สนับสนุน ที่ระดับไร่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งจะสอดคล้องกับต้นทุนจริงของเกษตรกรแต่สุดท้ายที่ประชุมพิจารณา ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ต้องยอมรับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยอย่างน้อยช่วยแบ่งเบาต้นทุนในระดับหนึ่งนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรกล่าวนะครับทั้งนี้กระทรวงเกษตรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะติดตามความคืบหน้าในการประชุมนปขชุดใหญ่นะครับ และเตรียมพร้อมปรับปรุงรายละเอียดโครงการตามข้อเสนอ แนะจากภาคส่วนต่างๆเพื่อให้มาตรการช่วยเหลือชาวนา ในฤดูการผลิตปีนี้สามารถเดินหน้า โดยเร็วและครอบคลุมผู้มีสิทธิ์อย่างเป็นธรรม ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากสำนักข่าวไทยครับอันนี้ก็คือข่าวช่วยชาวนาล่าสุด ข้อมูลณ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ที่สำนักข่าวไทยเขาลงข่าวนะครับทางช่องของเราก็เอามาอ่านต่อให้กับท่านผู้ชมที่เป็น ชาวนาทางบ้านฟังสรุปไร่ละพันนาปรังนี่ ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่แต่ว่าที่ประชุมอนุกรรมการนปขด้านการผลิตก็จะเสนอเข้าไปที่ประชุมนปขชุดใหญ่ให้พิจารณาต่อไปนะครับ นาปรังนะครับส่วนนาปี บอกไร่ละพันสองก็จะเสนอนปขชุดใหญ่พิจารณาต่อไป นะครับเรื่องไร่ละพันนาปรังพี่น้องยังยังรออีกนานนะครับ ก็ต้องติดตามข่าวไปเรื่อยนะครับสำหรับวันนี้มีข่าว คืบหน้าไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์